เหรียญที่ระลึกสมเด็จย่า พระชนมายุครบ เจ็ดสิบห้า พรรษา บ้างก็ว่ามีราคา บ้างก็ว่าจริงๆแล้วราคาเล่นไม่สูง แล้วมีราคาหรือเปล่า มาติดตามรับฟังรับชมคลิปช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับ คลิปนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลย ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ เอฟ ซี ครับ มี เอฟ ซี นะครับได้แอดไลน์แล้วก็สอบถามมาว่าเหรียญนะครับที่ระลึกสมเด็จย่านี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนื่องจากว่า เอฟ ซี นะครับของผมนี่ไปรับข่าวสารจากทางนะครับช่องอื่นๆมา แล้วก็เข้ามาสอบถามว่าจริงๆแล้วนะครับมีราคาหรือเปล่านะครับแล้วจริงๆแล้วนะครับเหรียญที่มีราคาเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแจ้ง เอฟ ซี ก่อนค่ะ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้คือเหรียญที่ระลึกนะครับ เอฟ ซี ครบ เจ็ดสิบห้า พรรษานะครับของสมเด็จย่าครับ เอฟ ซี นี่แหละครับผม เอฟ ซี ครับตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในนี้เลยครับหน้าหลังครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเหรียญที่ระลึกนะครับ เอฟ ซี หน้ากับหลังนะครับที่เป็นบล็อกแบบนี้ครับ เอฟ ซี ไม่ได้มีนะครับแค่การผลิตในแบบชนิดหนึ่งบาทแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับแต่นะครับยังมีนะครับการผลิตเหรียญที่ระลึกนะครับแบบนี้นะครับเหมือนกันเลยครับ เอฟ ซี ในรูปแบบของเหรียญชนิดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เอฟ ซี และก็นะครับในบล็อกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั้นครับ เอฟ ซี จะมีสองแบบครับแบบที่มีราคานะครับหลักแสนนะครับราคาประเมินหลักแสนนะครับในคู่มือครับ เอฟ ซี และก็นะครับแบบที่นะครับมีราคาประเมินหลักร้อยครับ เอฟ ซี ร้อยเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับคือราคาไม่แพงครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับแต่ถ้านะครับเป็นแบบที่ เอฟ ซี นะครับเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือแบบชนิดหนึ่งบาทนั้นครับ เอฟ ซี นะครับเหรียญนี้นะครับบล็อกหนึ่งบาทนะครับ เอฟ ซี มีกระบวนการผลิตนะครับเก้าล้านเหรียญครับ เอฟ ซี ราคาประเมินนะครับตามคู่มือครับ เอฟ ซี อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับแล้วแบบหนึ่งร้อยห้าสิบล่ะนะครับ เอฟ ซี แบบชนิดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้นะครับ เอฟ ซี ดูประกอบด้วยสำหรับบล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นนะครับเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เอฟ ซี คือจะแยกได้สองแบบนะครับ เอฟ ซี ครับแบบที่มีราคาถูกและก็แบบที่มีราคาแพงครับแบบปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับบล็อกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับการผลิตอยู่ที่ สองแสน เหรียญครับ เอฟ ซี ราคาประเมินอยู่ที่ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี ราคานะครับของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้จะยังไม่แพงครับ เอฟ ซี จะยังไม่สูงครับแต่ว่าครับ เอฟ ซี ของปี สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า ครับบล็อกนี้ครับ เอฟ ซี ราคาจะสูงมากครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่าบล็อกนี้นะครับไม่ทราบจำนวนการผลิตนั่นเองครับ เอฟ ซี นะครับราคาประเมินนะครับ เอฟ ซี ตามคู่มือนะครับ ไปถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับราคาประเมินนะครับในสภาพของเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับบล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับจะมีราคาประเมินคู่มือนะครับสูงถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับเหรียญที่ระลึกสมเด็จย่าครบ เจ็ดสิบห้า พรรษานั่นเองครับ เอฟ ซี ถ้านะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนหรือญาติพี่น้องเรานะครับ ที่มีเหรียญนะครับแบบที่ผมตามหาเนี่ยนะครับก็คือนะครับแบบหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบาทแล้วก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยครับเพื่อนะครับ เพื่อญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเรามีนะครับจะได้ส่งรูปมาครับมาขายแล้วก็ประเมินราคากันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ